Uh, who? sahabatama bin mit sau tentang krime sekarang put ko Senna mar tanat hitmawidina cita wamudintu tantetesa bahwa teh saya memangngkalan Marat nampana lavakama kamatata yakam kanti sutanta vitinna cittawamunin tuatanti jasa nala tirim kacvara antimata puatanthagwa kicca kamasani wasutara runanta กวิตินาจิตวามุนินตัวตันเตจสาพวตุเตจะยมังพลานิอุคิตาคามติหาทัสสุทารุนันตังทวันติโยชนปทางกุลิมาลวันตังอี พิสังขตมโนชิตวานมุนินทวตาเตชะสาวาุเทชะยมังคลานิกาตวานากาตมุตรงมีวะคาพิณียาจินจายาทวตาวจันนงชนนกายมัเจสันเตนสมวิตินาชิตวามุนินทวตันเตชะสาภ ปวัตุเตชยมังคลานิศาสจางวิหายมัติสาจกวาทะเกตุงวาตาพิโรติตมะนังอติอันทะปัวตังปัญญาปติปัจริโตชิตวามุนิโตตันเตสสาพวตตุเตชยมังคลานินันตัวปัญันตภูชะกังวิภูต ตังมหิติปุตเตนะเทระปุชเกนะธรรมาปยัญโตอิตัวปเทสวิทินาชิตวามูนินตัวตันเตจะสาภาวตุเตชยมังคลานิทัวคาธิติปุชเกนะสุทาทหัตถ์พรหมังวิสุดที่ชุติเมตที่ภกาพิธานัง ญาณกเทนวิธินาชิตวามุนินทวตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพัวตชยมังคลาอาตากาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมาตันเตหิตวานันเกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอัติค มายันรสะพาโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสาปปานินางตัเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัโพูติมุตตมังเฮเตนะสัจวะเจนะหัวตุเตชยมังคาลัญชยานตัวกุวทิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอ ววังตวังวิเยโยโหหิเชญาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโพคะเลอภิเสเกสะพะพุทานังอาคัปปตัวปโมตติสุนางคาตังสุมังคาลังสุปาภาตังสุหติตังสุขโนสุโมหตัว च सूयतां ब्रह्मचारिषु पथाखिनां कायकं वाचा कामं पथाखिनां पथाखिनां मनोकमं पमिति ते पथाखिना पथाखिनानि कथवा नरपान्ता ते पथाखिने